สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย กินดีอยู่ดีมีสุข ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่1เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์นั้น เด็กๆรู้ไหมคะว่า เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วอาหาร 5 หมู่นั้นจะมีอะไรกันบ้างนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ อาหารหมู่ที่ 1 โปรตีน โปรตีนช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย แล้วยังช่วยควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเด็กๆด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ค่ะ อาหารหมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตจะช่วยทำให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวเพื่อทำงานหรือประกอบกิจกรรมต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่น ข้าว แป้ง เผือกมัน แล้วก็น้ำตาลค่ะ อาหารหมู่ที่ 3 เกลือแร่ เกลือแร่นะคะ จะให้สารอาหารที่ดีต่อร่างกาย สามารถย่อยอาหารได้ง่าย ทำให้ร่างกายแข็งแรง และมีความต้านทานโรคได้ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนรับประทานผักเยอะๆ ก็จะแข็งแรง แล้วมีระบบขับถ่ายที่ดี ยกตัวอย่างเช่น พืช ผักต่างๆ แล้วก็ผักสีแดง สีเหลือง สีม่วง สีขาว ซึ่งเราบริโภคได้ทุกส่วน เช่น ใบ ดอก ผล แล้วก็ลำต้นค่ะ อาหารหมู่ที่ 4 วิตามิน เด็กๆรู้ไหมคะว่าวิตามินได้มาจากที่ไหน ถ้ายังไม่รู้คุณครูจะบอกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผลไม้ต่างๆค่ะ เมื่อเด็กๆทานผลไม้เยอะๆ ผิวพรรณเด็กๆก็จะสวย แล้วก็เปล่งปลั่งมากๆเลยค่ะ อาหารหมู่ที่ 5 ไขมัน ไขมันจากพืชและสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันพืชที่ได้จากถั่วเหลือง ส่วนน้ำมันจากสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันหมูค่ะ ไขมันนะคะ ช่วยป้องกันการกระทบกระเทือนของอวัยวะภายในนั่นเองค่ะ ดังนั้นอาหารทั้ง 5 หมู่จึงสำคัญต่อร่างกายของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 2 เรื่องความสำคัญและประโยชน์ของอาหารกันค่ะ อาหารที่มีประโยชน์เมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ตามวัยค่ะ ต่อไปเรามาดูอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อเด็กๆรับประทานไปในปริมาณที่มากนั้น เด็กๆก็จะกลายเป็นโรค โรคนั้นชื่อว่าโรคอ้วนค่ะ ดังนั้นความสำคัญและประโยชน์ของการรับประทานอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เด็กๆควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 3 เรื่องการล้างมืออย่างถูกวิธีค่ะ การล้างมืออย่างถูกวิธีนั้นมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนมีชื่อเรียกด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ มีชื่อเรียกว่าปลาว่ายน้ำ ให้เด็กๆใช้ฝ่ามือถูกับฝ่ามือค่ะ ขั้นตอนที่ 2 มีชื่อเรียกว่าเต่าถอดกระดอง ให้เด็กๆนำฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วถูซอกนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่ 3 มีชื่อเรียกว่า หนวดปลาหมึก ให้เด็กใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ และซอกนิ้วถูซอกนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ มีชื่อเรียกว่า หอยมุดดิน ให้เด็กๆนำหลังนิ้วมือถูกับฝ่ามือค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ มีชื่อเรียกว่า นกโบยบิน ให้เด็กๆถูนิ้วหัวแม่มือ ถูรอบๆ ถูจนสะอาดเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 6 งูฉกใบไม้ ให้เด็กๆนำปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือค่ะ มาถึงขั้นตอนขั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 7 มีชื่อเรียกว่า หมาป่าออกจากโพรง ให้เด็กๆนะคะ ถูวนรอบๆข้อมือ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การล้างมืออย่างถูกวิธีมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน ถ้าเด็กๆคนไหนทำได้ก็ช่วยปรบมือเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 4 เรื่องการแปรงฟันอย่างถูกวิธี และการทำความสะอาดร่างกายค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักอุปกรณ์การแปรงฟันกันค่ะ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้าค่ะ ต่อไปเรามาดูการแปรงฟันอย่างถูกวิธีกันค่ะ ดูสิคะว่าการแปรงฟันอย่างถูกวิธีจะมีทั้งหมดกี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ด้านบดเคี้ยว ฟันล่างแล้วก็ฟันบนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ผิวด้านใน ฟันบนแล้วก็ฟันล่างค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ผิวฟันด้านนอก ให้เด็กๆแปรงขึ้นลงขึ้นลง ขั้นตอนที่ 4 ผิวฟันด้านนอก ให้เด็กๆแปรงด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ ขั้นตอนที่ 5 เด็กๆอย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 6 ค่ะ ให้เด็กๆบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการแปรงฟันอย่างถูกวิธีแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำได้ ก็นำไปปฏิบัติทำทุกๆวันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูการรักษาความสะอาดร่างกายกันค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่เด็กๆทำทุกๆวันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แปรงฟัน อาบน้ำสระผม ตัดเล็บ แล้วก็สวมเสื้อผ้าค่ะ ถ้าเด็กๆทำได้ เด็กๆก็จะมีร่างกายที่สะอาด แล้วก็มีกลิ่นตัวที่หอมด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 5 เรื่องสุขนิสัยในการขับถ่ายค่ะ สุขนิสัยในการขับถ่ายนะคะ เราจะต้องใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธี ดังนั้นการใช้ห้องน้ำและห้องส้วมอย่างถูกวิธีนั้น จะมีกี่ขั้นตอนไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ไม่ขึ้นไปเหยียบบนชักโครกนะคะ เพื่อความสะอาดของก้นของเราค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ไม่ทิ้งกระดาษชำระลงชักโครกนะคะ เพื่อไม่ให้ชักโครกของเราอุดตันนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กดชักโครกทุกครั้งหลังใช้เสร็จค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังใช้ห้องส้วมค่ะ เด็กๆนะคะ ควรจะใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรค ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเด็กๆนั่นเองค่ะ ก่อนที่คุณครูจะจบการนำเสนอในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็มีนิทานเรื่องป๋องแป๋งแปรงฟัน ถ้าเด็กๆอยากดูแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ป๋องแป๋งแปรงฟัน ป๋องแป๋งแปรงฟัน ทุกวันสองเวลา ตื่นเช้าล้างหน้า และก่อนเข้านอน แปรงถูกวิธี ตามที่แม่สอน ขนแปรงอ่อนๆ ช่วยฟันแข็งแรง แปรงฟัน แปรงฟัน เตรียมขันเตรียมแปรง ขนนุ่มไม่แข็ง บีบยาบนแปรงช้าๆ บุ๋งบุ๋งกลั้วน้ำ ชุ่มฉ่ำหรรษา แปรงฟันข้างหน้า ช้าๆ ขึ้นลง แล้วอ้าปากกว้าง วางแปรงตรงๆ แปรงขึ้นแปรงลง ตรงฟันข้างใน ทั่วปากมีฟอง ขาวฟ่องฟองใส แปรงทุกซี่ได้ ภูมิใจแปรงเอง แปรงเสร็จบ้วนปาก ไม่ยากป๋องแป๋งเก่ง แปรงไม่รีบเร่ง แปรงเองเก่งจังเลย
สัปดาห์นี้คุณครูมีการบ้านมาให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆยกตัวอย่างการแปรงฟันอย่างถูกวิธี และขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ช่วยถ่ายภาพ และอัดคลิปวิดีโอเด็กๆ ขณะที่ยกตัวอย่างการแปรงฟันอย่างถูกวิธี และรบกวนผู้ปกครองส่งคลิปวิดีโอมาทางไลน์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ภายในชั้นเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในสัปดาห์นี้ คุณครูขอขอบคุณผู้ปกครอง และเด็กๆที่น่ารักทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ